สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้มีแบรนด์ skincare เกิดขึ้นใหม่ทุกวันเลยนะคะ แต่มีเพียงไม่กี่แบรนด์ที่สามารถเติบโตและสร้างยอดขายได้จริงค่ะ หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่คนมักจะมองข้ามก็คือโรงงานผู้ผลิต และนี่คือเหตุผลว่าทำไมแบรนด์ดังหลาย ๆ แบรนด์ถึงเลือกผลิตกับเราค่ะ เพราะเราคือโรงงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากลอย่าง จี เอ็ม พี อย่างถูกต้องตามเกณฑ์ค่ะ ซึ่งหมายความว่าทุกกระบวนการผลิตตั้งแต่วัตถุดิบ สายการผลิตไปจนถึงการบรรจุ ต้องผ่านมาตรฐานความสะอาด ความปลอดภัย และตรวจสอบย้อนหลังได้ค่ะ เราให้ความสำคัญกับคุณภาพและความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลัก และไม่เคยลดมาตรฐานเพื่อแลกกับต้นทุนที่ถูกลงค่ะ ที่ Pariyawit เราไม่ได้เป็นโรงงานรับผลิตครีมทั่วไปนะคะ แต่เราเป็นทีมวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ทำงานร่วมกับลูกค้าอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ เราช่วยตั้งแต่การออกแบบสูตร การเลือกสารสกัด การออกแบบบรรจุภัณฑ์ รวมถึงการให้คำแนะนำด้านกฎหมาย เช่นการขอ อย.หรือเอกสารส่งออกต่างประเทศค่ะ เรามีความเชี่ยวชาญในการพัฒนาสูตรเฉพาะนะคะ เช่น skincare สำหรับผิวแพ้ง่าย skincare ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ ไปจนถึง skincare เกรดพรีเมียมเลยค่ะ ที่ Pariyawit เราพร้อมพัฒนาให้เข้ากับภาพลักษณ์และกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าแต่ละแบรนด์ค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าแบรนด์ใหญ่ๆจะไปตั้งโรงงานผลิตเองนะคะ แต่ความจริงแล้วคือแบรนด์ระดับประเทศจำนวนมากยังคงเลือกผลิตกับ Pariyawit ค่ะ เพราะเชื่อในคุณภาพความตรงต่อเวลาในการส่งมอบสินค้าและความเป็นมืออาชีพของโรงงานเราค่ะ เพราะเราเข้าใจดีว่าการผลิตครีมไม่ใช่แค่การทำให้เสร็จ แต่ต้องทำให้ลูกค้าขายได้ และปลอดภัยในระยะยาวค่ะ แบรนด์ถึงจะอยู่ได้อย่างมั่นคง ถ้าคุณเริ่มต้นสร้างแบรนด์นะคะ หรือกำลังมองหาโรงงานผลิตที่น่าเชื่อถือ อย่าได้เลือกจากราคาเลยนะคะ ให้เลือกจากมาตรฐานและประสบการณ์ค่ะ Pariyawit คือโรงงานที่แบรนด์ดังไว้ใจ และเราพร้อมที่จะยืนเคียงข้างคุณค่ะ ลูกค้าสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรืออยากนัดเข้ามาดูโรงงานจริงก็ได้เช่นกันค่ะ ทักมาได้เลยนะคะ ผักบุ้งพร้อมดูแลทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ